นะอ่ะโอเคไมเกรนถามว่าเรารู้ได้ไงว่าตัวเราเป็นไมเกรนเออปวดหัวแบบไหนถึงจะเรียกว่าปวดไมเกรนนะคะการปวดหัวที่เราเรียกว่าปวดไมเกรนเนี่ยมันจะมีลักษณะเฉพาะอ่ะให้ให้ให้คิดตามพี่ปาไปเลยนะอันดับแรกก็คืออ่ะ อาการจำเพาะของคนที่เป็นไมเกรนนะอ่ะประเด็นที่หนึ่งคือมีอาการปวดหัวข้างใดข้างหนึ่งซึ่งปวดข้างเดียวก็ได้จะว่าอย่างนั้นก็ได้แต่มันย้ายข้างได้มันอาจจะปวดข้างนี้แล้วอยู่ๆก็ย้ายมาข้างนี้พอปวดหนักๆมันปวดร้าวไปหมดอะค่ะเออเนาะเพราะนี่คือนี่คือสิ่งที่พอเห็นชัดๆนะคะสองก็คืออาการที่ปวดเนี่ยมันเหมือนเส้นเลือดเราอะมันเต้นอยู่ตึบตึบตึบอ่ะอาการปวดเป็นอาการปวดตามจังหวะการเต้นของหัวใจ ตึบหัวใจเต้นแบบไหนชีพจรเต้นแบบไหนก็เต้นอย่างนั้นนะคะตามเลยตึบตึบตึบอ่านะคะอาการปวดนี่คืออาการจำเพาะแล้วนะอันที่สองนะแล้วสิ่งอาการที่ปวดส่วนใหญ่ก็ปวดข้างในข้างหนึ่งนะแล้วก็มีอาการเส้นเลือดเต้นตามจังหวะการเต้นของหัวใจนะคะแล้วถ้าเป็นเยอะๆเป็นหนักๆอาจจะมีอาการอื่นร่วมด้วยก็คืออ้วกคลื่นไส้อาเจียนนะคะมีอาอาเจียนร่วมด้วยนะคะแล้วบางคนเนี่ยปวดหนักมากถึงขนาดปวดที่เบ้าตาค่ะนี่คืออาการเป็นค่อนข้างหนักนะจ๊ะเพราะฉะนั้นถ้าใครมาบอกเราว่าปวดไมเกรนจังเลยปวดหัวจังเลยปวดไมเกรนจังเลยให้ถามไปเลยค่ะว่ามีอาการแบบนี้เออมีอาการแบบนี้เหมือนที่พี่ปาบอกหรือเปล่านะคะหนึ่งปวดหัวข้างเดียวไหมมันย้ายข้างไหมเออปวดข้างใดข้างหนึ่งไหมนะคะสองก็คือปวดแบบเต้นตึ๊บตึ๊บตึ๊บเส้นเลือดตึ๊บตึ๊บตึ๊บอย่างนี้ไหมสามก็คือปวดจนอยากจะอ้วกคลื่นไส้อาเจียนปวดเบ้าตาอะไรอย่างนี้ไหมถ้าเข้าข่าย สามสี่ ข้อที่พี่ปากล่าวมาเนี่ยก็วินิจฉัยได้นะคะว่าเป็นไมเกรนนะเออตามนั้นต่อไปเนี่ยเราจะมาดูว่าอาการปวดไมเกรนเนี่ยเราแบ่งออกเป็นสองกลุ่มอีกอ่ากลุ่มที่หนึ่งก็คือกลุ่มที่ไม่มีอาการเตือนมันไม่มีอะไรมาบอกเราเลยอ่ะอยู่ๆมันก็ปวดอ่ะเออกลุ่มนี้จะเป็นเยอะที่สุดนะคะกลุ่มที่สองก็คือกลุ่มที่มีอาการเตือนเออพวกนี้มันจะมีอาการนำมาก่อนแล้วค่ะเออว่าจะเป็นซึ่งอาการเตือนเนี่ยมีอะไรบ้างนะหนึ่งก็คือมองเห็นไม่ชัดอ่ะแล้วบางทีมันมองเห็นคือเขาเรียกว่าแสงมันเหมือนเป็นออร่าค่ะมันมีแสงเหมือนไฟมันกระพริบอะค่ะเนยเป็นแบบนั้นไหมเนยเออสองก็คือดูภาพต่างๆเนี่ยเห็นเป็นจุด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 อ่ะหรือบางทีอาจจะเห็นเป็นเส้นซิกแซกซิกแซกนะคะซึ่งเวลาเราหลับตาแสงพวกนี้ก็ยังคงอยู่ภาพในตาเรามันยังเห็นอยู่อะค่ะทรมานมากนะคะนี่คืออาการนำพอเริ่มมีอาการแบบนี้อีกไม่นานแล้วสักพักแล้วเดี๋ยวอาการปวดหัวจะมาแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นคนที่มีอาการนำเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะรู้ตัวค่ะว่าเฮ้ยมันใกล้กูเข้ามาแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็จะรีบกินยาเอาไว้นะคะอ่ะส่วนอันที่สองที่เราจะเจอก็คือมักจะเจอเหมือนเข็มเข็มเล็กๆอะค่ะไปจิ้มจิ้มตามเส้นประสาทอะไรอะลูกใส่ชัดไม่ได้ไม่ได้ไม่ชัดอยู่เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะบังเอิญวันนี้ลูกมาอยู่ด้วยไม่ได้ลูกเดี๋ยวแม่จะไม่จบภายในสามสิบนาทีขอเวลานิดนึง <laughs> นะคะ อ่ะ ถึงไหนละมันเหมือนมีเข็มเล็กๆอะค่ะจิ้มอยู่ที่ปลายมือค่ะแล้วมาที่แขนแล้วไล่มาถึงหน้าเราอะค่ะเออนะคะมันจิ้มจิ้มจิ้มแล้วสิ่งที่เจอนะก็คือว่ามันจะมีอาการเหมือนเข็มจิ้มแล้วชาหมดรอบปากนี่แหละค่ะนี่คืออาการนำอย่างหนึ่งมันเหมือนประสาทเรามันโดนมันโดนกระตุ้นอะค่ะเออนะคะไปเลยค่ะอาการแบบนี้เราโอ้ใช่เลยแล้วมันโคตรทรมานอะนะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะไม่รู้คนที่เป็นไมเกรนสังเกตหรือเปล่ามันมีงานวิจัยฉบับหนึ่งบอกว่าผู้ป่วยไมเกรนเนี่ยประมาณ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็คือร้อยคนอ่ะจะเจออาการนี้ประมาณสามสิบหกคนนะคะมีอาการหาวนำประมาณ สองถึงสาม นาทีอ่ะคืออย่างเงี้ยตลอดหาวตลอดนี่แปลกไหมเคสพวกนี้เออเพราะฉะนั้น อาการนำเด่นๆที่เจอบ่อยๆนะคะก็คืออันแรกเลยคือเห็นแสงออร่าที่เป็นเหมือนไฟกระพริบอ่ะหรือมองภาพแล้วมันเป็นจุดๆๆหรือเห็นเป็นเส้นซิกแซกซิกแซกหลับตาแล้วก็ยังเห็นภาพอยู่เห็นแสงอยู่นะคะอ่านี่คืออาการที่หนึ่งอาการที่สองก็คือมีเหมือนอาการเหมือนเข็มทิ่มอยู่ตลอดเวลาที่ปลายมือและแขนและที่หน้าตาและมีอาการชาที่รอบริมฝีปากนะส่วนอาการที่สามก็คืออาการหาวตลอดเวลาประมาณ สองถึงสาม นาทีพออาการอย่างนี้เกิดขึ้นแล้วปุ๊บอีกไม่นานอาการปวดหัวจะตามมานะเคลียร์บอเคลียร์นะนะโอเคนะสาเหตุเนี่ยเกิดจากความผิดปกติของระบบไฟฟ้าที่ผิวของสมองโอเคไหมระบบที่ผิดปกติมันจะไปมีผลทำให้เซลล์สมองของเราเนี่ย sensitive ก็คือไวต่อสิ่งที่ถูกกระตุ้นสิ่งที่ถูกกระตุ้นสิ่งที่มากระตุ้นคืออะไรคือความร้อนความเย็นอุณหภูมิที่มันเปลี่ยนแปลงไปอะค่ะนะคะความเครียดต่างๆการพักผ่อนน้อยแล้วก็ฮอร์โมนซึ่งของน้องเนยเนี่ยพี่ปาสันนิษฐานว่าฮอร์โมนเป็นตัวหลักนะคะแล้วก็เรื่องอุณหภูมิต่างๆมาเป็นตัวกระตุ้นอีกทีนึงโอเคพอมันมากระตุ้นปุ๊บอ่าจากนั้น ในสมองของเรามันจะผลิตกระแสมันมีระบบกระแสไฟฟ้าเกิดขึ้นซึ่งกระแสไฟฟ้าเนี่ยมันจะไปมีผลทำให้การไหลเวียนของเลือดในสมองของเราเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะแล้วยังไปมีผลไปกระตุ้นเส้นประสาทสมองเออทำให้สมองของเราเนี่ยมันหลั่งสารสื่อประสาทออกมาสารสื่อประสาทไปมีผลยังไงไปมีผลต่อหลอดเลือดในสมองให้เกิดการขยายตัวโอเคเปล่าเออพอเกิดการขยายตัวปุ๊บอีกส่วนหนึ่งก็คือทำให้เกิดการอักเสบเกิดขึ้นอ่ะนะคะมันก็เลยแสดงอาการโดยการปวดหัวหนักมากนะคะซึ่งถ้าเกิดเราปล่อยทิ้งไว้ไม่ทานยาไม่รักษานะคะหรือหรือรักษาช้าไว้เถอะนะความรุนแรงมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะคืออาการปวดมันจะเพิ่มมากขึ้นและปวดถี่ขึ้นนะคะแล้วมันจะไม่ค่อยตอบสนองของยาแก้ปวดอ่าสังเกตไหมคะคนที่ปวดไมเกรนเนี่ยพอปวดไปสักระยะแต่ไม่ได้ทานยาในฉับพลันเลยอะค่ะ คราวนี้เวลาทานยาปุ๊บมันจะไม่หายละมันจะหายช้ามากพี่ปาก็เลยจะ counseling บอกลูกค้าเลยว่าเมื่อไหร่ที่มีอาการปวดตึ๊บแรกให้รีบทานยาก่อนเลยเพื่อที่จะไปขยายเพื่อจะทำให้หลอดเลือดที่ขยายเนี่ยมันมันกลับมาเป็นปกติมากที่สุดอ่าแล้วไปลดการอักเสบที่มันเกิดขึ้นตรงนั้นนะคะมันจะได้หายไวแล้วคุณก็กินยาเสร็จนอนพักผ่อนค่ะสักระยะหนึ่งเดี๋ยวอาการต่างๆจะดีขึ้นแต่ถ้าคุณไม่กินยาเลยคุณทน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 อ่ะโอกาสหายช้ามากแล้วคุณทรมานค่ะนะคะอ่าตามนี้ซึ่งการรักษา